เออเบน
บ่ล้างบ่ได้ตมติดแต่มันแข็งอะเป็นเรื่อง
เบิ่น
ขอบรอบ
บัดรถใหญ่รถใหญ่ขี้ตมติดแข็งบ่เป็นหยังจ้ะเออหลายจ้ะมาล้างส่วน ส่วนอีกเบนคันใหญ่ บ่ค่อยเฮอจ้ะบ่ล้างเลยจ้ะ เอ่อปีหนึ่งพอไปนาปุ๊บเพิ่นก็จะมาล้างปั๊บเลยเนาะจ้ะ ใส่มาว่าไปนาก็สิเปิดบึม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 ไปโอ้ยเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่คือบ้านคือเมียงเขาเนาะตานมเอ้ย แต่เฮ็ดคือบ้านคือเมียงเขาก็บ่ดังแม่นบ่ตานม พอไปนาปุ๊บเพิ่นก็จะมาล้างปั๊บเลยเนาะจ้ะ ใส่มาว่าไปนาก็สิเปิดบึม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 ไปโอ้ยเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่คือบ้านคือเมียงเขาเนาะตานมเอ้ย แต่เฮ็ดคือบ้านคือเมียงเขาก็บ่ดังแม่นบ่ตานม อืม ไม่ค่อยจะเห่อค่ะรถคันนี้ ชอบมากค่ะ
ตมติดบางคนแล้วมัน
จ้ะเดี๋ยวยายออจะอาเป็นใหม่
ล้างที่
ก็แค่นี้เนาะจ้ะติดตามยายออกมักมวนคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ยายออกกับตานมกะบายบายเนาะว่าไปนาก็สิเปิดบึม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 ไปโอ้ยเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่คือบ้านคือเมียงเขาเนาะตานมเอ้ย แต่เฮ็ดคือบ้านคือเมียงเขาก็บ่ดังแม่นบ่ตานม พอไปนาปุ๊บเพิ่นก็จะมาล้างปั๊บเลยเนาะจ้ะ ใส่นาก็ทำการล้างล้อ
ตมมันหลาย
บอกว่า <laughs> บอกว่า สิตกถนนเรื่อยเพราะว่าอย่างรู้ว่า เบิ่งแต่มือหลายจ้ะมาล้างส่วน ส่วนอีกเบนคันใหญ่ บ่ค่อยเฮอจ้ะบ่ล้างเลยจ้ะ เอ่อปีหนึ่งติดจะติดเครื่องเสียงไว้น้ำ <laughs> ไปสร้างใส่หลักเครื่องเสียงกันนม
หมอลำของเขา
จ้ะไปสร้างเครื่องเสียงไว้แล้วว่าจะติดเครื่องเสียงใส่น้ำมันเออเบน
บ่ล้างบ่ได้ตมติดแต่มันแข็งอะเป็นเรื่อง
เบิ่น
ขอบรอบ
บัดรถใหญ่รถใหญ่ขี้ตมติดแข็งบ่เป็นหยังจ้ะ เออเบน
บ่ล้างบ่ได้ตมติดแต่มันแข็งอะเป็นเรื่อง
เบิ่น
ขอบรอบ
บัดรถใหญ่รถใหญ่ขี้ตมติดแข็งบ่เป็นหยังจ้ะทำคอนเทนต์ให้เบิ่งหน่อยจ้ะ
ไปสร้างเครื่องเสียงไว้แล้วติด
จ้ะ
แสนกว่าบาท
เจ็ดเนาะว่าไปนาก็สิเปิดบึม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 ไปโอ้ยเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่คือบ้านคือเมียงเขาเนาะตานมเอ้ย แต่เฮ็ดคือบ้านคือเมียงเขาก็บ่ดังแม่นบ่ตานม เออเบน
บ่ล้างบ่ได้ตมติดแต่มันแข็งอะเป็นเรื่อง
เบิ่น
ขอบรอบ
บัดรถใหญ่รถใหญ่ขี้ตมติดแข็งบ่เป็นหยังจ้ะ เออเบน
บ่ล้างบ่ได้ตมติดแต่มันแข็งอะเป็นเรื่อง
เบิ่น
ขอบรอบ
บัดรถใหญ่รถใหญ่ขี้ตมติดแข็งบ่เป็นหยังจ้ะ <laughs> จ้ะ คลิปตานม คลิปตานมไม่ค่อยจะเห่อ รถเบนซ์ ไม่ค่อยจะเห่อค่ะรถคันนี้ ชอบมากค่ะ
ตมติดบางคนแล้วมัน
จ้ะเดี๋ยวยายออดจะอ้ามคอนเทนต์ให้เบิ่งหน่อยจ้ะ
ตั้งเครื่องเสียงไว้แล้วติด
จ้ะ
แสงกว่าบาท
จะรู้สึกจะล่างอยู่สามเทีย อันนี้ไว้ตามานี่ จะไม่เรียบร้อยจ้ะ ไปนะแต่เช้าๆกลับมากะมาล้าง
มันเรียนมาได้ได้ตมมันหลาย
ซ่องพระเอก บ่ค่อยจะฮือเลย ได้เบนมาใหม่บ่ค่อยจะฮือเลย มาจากนา มาจากการเลยอืมเพิ่นฮือหลายเพิ่นฮือหลายจ้ะ ฮือหลายคักตะนม เป็นใหม่ ก็แค่นี้เนาะจ้ะติดตามยายออกมักมวนคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ยายออกกับตานมกะบายบาย พอไปนะปุ๊บเพิ่นก็จะมาล้างปั๊บเลยเนาะจ้ะ ใส่ไม้ของเรามากจ้ะคือกับไม่ค่อยจะเห่อค่ะไม่ค่อยจะเห่อตานมไม่ค่อยจะเห่อค่ะ <laughs> จ้ะยายออกกับมายืนแบบว่า ไม่ค่อยจะเห่อค่ะรถคันนี้ ชอบมากค่ะ
ตมติดบางคนแล้วมัน
จ้ะเดี๋ยวยายออดจะอ้ามคอนเทนต์ให้เบิ่งหน่อยจ้ะ
ตั้งเครื่องเสียงไว้แล้วติด
จ้ะ
แสงกว่าบาท
จะติดจะติดเครื่องเสียงไว้น้ำ <laughs> ไปสร้างใส่หลักเครื่องเสียงกันนม
หมอลำของเขา
จ้ะไปสร้างเครื่องเสียงไว้แล้วว่าจะติดเครื่องเสียงใส่น้ำมัน ไม่ค่อยจะเห่อค่ะรถคันนี้ ชอบมากค่ะ
ตมติดบางคนแล้วมัน
จ้ะเดี๋ยวยายออดจะอ้าไม่เรียบร้อยจ้ะ ไปนะแต่เช้าๆกลับมากะมาล้าง
มันเรียนมาได้ได้ตมมันหลาย
เพราะแต่ไซบ่เบิ่งสามล้อว่าสามล้อสิตกโลกตกถนนบ่ <laughs> จ้ะ เบนเบนคันนี้ พอไปนะปุ๊บเพิ่นก็จะมาล้างปั๊บเลยเนาะจ้ะ ใส่น้าก็ทำการล้างล้อ
ตมมันหลาย
บอกว่า <laughs> บอกว่า สิตกถนนเรื่อยเพราะว่าอย่างรู้ว่า เบิ่งแต่มออัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้ะเดี๋ยวอยู่นี่จ้ะ ส่วนรถคันนี้ก็บ่ค่อยบ่บ่เท่าใดละค่ะปีหนึ่งล้างน่าจะสองหรือสามเทียส่วนรถคันนี้ รู้สึกจะล้างอยู่สามเทีย อันนี้ไว้ตามานี่ จะน้าก็ทำการล้างล้อ
ตมมันหลาย
บอกว่า <laughs> บอกว่า สิตกถนนเรื่อยเพราะว่าอย่างรู้ว่า เบิ่งแต่มอ <laughs> จ้ะ คลิปตานม คลิปตานมไม่ค่อยจะเห่อ รถเบรกใหม่ของเรามากจ้ะคือกับไม่ค่อยจะเห่อค่ะไม่ค่อยจะเห่อตานมไม่ค่อยจะเห่อค่ะ <laughs> จ้ะได้ออกกับมายืนแบบว่า แต่ เบนคันนี้แบบ เพิ่นมากหลายเพิ่นเป็นอีหยังที่แปลกใหม่ <laughs> เป็นอีหยังที่เราแบบว่าแปลกใหม่ ก็แค่นี้เนาะจ้ะติดตามยายออกมักมวนคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ยายออกกับตานมกะบายบายติดจะติดเครื่องเสียงไว้น้ำ <laughs> ไปสร้างใส่หลักเครื่องเสียงกันนม
หมอลำของเขา
จ้าไปสร้างเครื่องเสียงไว้แล้วว่าจะติดเครื่องเสียงใส่น้ำมันติดจะติดเครื่องเสียงไว้น้ำ <laughs> ไปสร้างใส่หลักเครื่องเสียงกันนม
หมอลำของเขา
จ้าไปสร้างเครื่องเสียงไว้แล้วว่าจะติดเครื่องเสียงใส่น้ำมันเออเบน
บ่ล่างบ่ได้มันตมติดแต่มันแข็งอะเป็นเรื่องอีก
เบิ่น
ขอบหลอด
บัดรถใหญ่รถใหญ่ขี่ตมติดแข็งบ่เป็นหยังจ้ะเออหลายจ้ะมาล้างส่วน ส่วนอีกเบนคันใหญ่ บ่ค่อยเฮอจ้ะบ่ล้างเลยจ้ะ เอ่อปีหนึ่งพอไปนะปุ๊บเพิ่นก็จะมาล้างปั๊บเลยเนาะจ้ะ ใส่ไม้ของเรามากจ้ะคือกับไม่ค่อยจะเห่อค่ะไม่ค่อยจะเห่อตานมไม่ค่อยจะเห่อค่ะ <laughs> จ้ะได้ออกกับมายืนแบบว่ารู้สึกจะล้างอยู่สามเทีย อันนี้เวตมานี่ จากไม้ของเรามากจ้ะคือกับไม่ค่อยจะเห่อค่ะไม่ค่อยจะเห่อตานมไม่ค่อยจะเห่อค่ะ <laughs> จ้ะได้ออกกับมายืนแบบว่าเป็นใหม่ ก็แค่นี้เนาะจ้ะติดตามยายออกมักมวนคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ยายออกกับตานมกะบายบาย ทำคอนเทนต์ให้เบิ่งหน่อยจ้า
ตั้งเครื่องเสียงไว้แล้ว
จ้ะ
แสนกว่าบาท
จะ
มันยังอยู่ตม
งวดก้อนหนานั่นจ้ะ บัดพอเลิกตามแล้วบ่ออกเลิกตามแล้วออกจ้ะ <laughs> เป็นใหม่ ก็แค่นี้เนาะจ้ะติดตามยายออกมักมวนคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ยายออกกับตานมกะบายบายรู้สึกจะล้างอยู่สามเทีย อันนี้เวตมานี่ พอไปนะปุ๊บเพิ่นก็จะมาล้างปั๊บเลยเนาะจ้ะ ใส่รู้สึกจะล้างอยู่สามเทีย อันนี้เวตมานี่ แต่ เบนคันนี้แบบ เพิ่นมากหลายเพิ่นเป็นอีหยังที่แปลกใหม่ <laughs> เป็นอีหยังที่เราแบบว่าแปลกรู้สึกจะล้างอยู่สามเทีย อันนี้เวตมานี่ จากน้าก็ทำการล้างล้อ
ตมมันหลาย
บอกว่า <laughs> บอกว่า สิตกถนนเรื่อยเพราะว่าอย่างรู้ว่า เบิ่งแตะมอแต่ เบนคันนี้แบบ เพิ่นมากหลายเพิ่นเป็นอีหยังที่แปลกใหม่ เป็นที่อย่างที่เราแบบว่าแปลกรู้สึกจะล้างอยู่สามเทีย อันนี้เวตมานี่ เป็นใหม่ ก็แค่นี้เนาะจ้าติดตามยายออกมักมวนคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ยายออกกะตานมกะบายบาย
มันยังอยู่ตม
งวดก้อนหนานั่นจ้ะ พอเลิกตามแล้วบ่ออกเลิกตามแล้วออกจ้ะ เป็นใหม่ ก็แค่นี้เนาะจ้าติดตามยายออกมักมวนคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ยายออกกะตานมกะบายบายอัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้ายายออกอยู่นี่จ้า ส่วนรถคันนี้กะบ่ค่อยบ่บ่เท่าใดละค่ะปีหนึ่งล่างน่าจะสองหรือสามเทียส่วนรถคันนี้ อัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้ายายออกอยู่นี่จ้า ส่วนรถคันนี้กะบ่ค่อยบ่บ่เท่าใดละค่ะปีหนึ่งล่างน่าจะสองหรือสามเทียส่วนรถคันนี้ เฮอเบน
บ่ล่างบ่ได้มันตมติดแต่มันแข็งอะเป็นเรื่อง
เบิ่น
ขอบรอบ
บัดรถใหญ่รถใหญ่ขี่ตมติดแข็งบ่เป็นหยังจ้ะ